เอานี่มาเบิ่งหอยเชอรี่สีทองนะครับ ลูกหอยออกมาเจ็ดมื้อแล้วนะครับเจ็ดมื้อแล้วนะครับ ยังแตกบ่เบิดนะครับ นี่มีกำลังเห็นอันนี้ผมเอาเศษขนมปังนะครับ อ่ามันก็เกาะดีอยู่เนาะ แล้วก็ ผักนะครับ อ่ามีเห็นตัวน้อยๆนี่ครับ ตัวน้อยๆเนาะ อันนี้ลองเอาไอ้เครื่องออกซิเจนปลานะครับ มาลองใส่เป็นจั่งใดนะครับ อ่า อันนี้ตั้งแต่มื้อเอาไข่ลงนะครับ วันที่เจ็ด แต่ฟักอีหลีอาจจะสองสามมื้อนะครับเนี่ย อ่า เห็นเอาสลายยังบ่ทันเปลี่ยนน้ำนะครับ บ่ได้เปลี่ยนน้ำจักมื้อเลย เบิ่งอาจจะย้าย ย้ายค่อยๆย้ายไปเลยจั่งใดนะครับ อันนี้ไข่ที่เหลือนะครับ อืม ผักบุ้งงามแล้ว ครับผม